ขาวนี่มาแล้วครับ <laughs> ออกง่ายครับน้องๆ เอาแล้วครับน้องๆก็ขอสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena FreeFire ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมที่ลุงรอคอยนะครับเข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมหัวขาวนะครับผมน้องๆหัวขาวกลับมาแล้วนะครับมาพร้อมกับหัว จี เอ็ม นะครับผมในชื่อกิจกรรมศึกสองขั้วดวลไม้ตายนะครับผมเป็นเอ่อกิจกรรมทางด้านของเปิดไพ่นะครับสามใบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะเล่นกิจกรรมนี้ยังไงนะฮะ โอเคครับผมน้องๆหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเหมือนเอ่อกิจกรรมครั้งก่อนที่เคยเข้ามานะครับคือกิจกรรมเปิดไพ่เนาะ ก็คือเล่นง่ายๆเลยนะฮะให้น้องๆอ่า refresh ไอ้ตรงข้างข้างซ้ายมือเห็นไหมของรางวัลซ้ายมือเออให้เป็นหัวขาวหรือว่าเป็นหัว จี เอ็ม ที่น้องๆต้องการก่อนนะครับผมก่อนที่จะสุ่มนะครับผม อ่าพอน้องๆ ของรางวัลซ้ายมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้น้องๆ กดสุ่มกดสุ่มอ่าไพ่สามใบตรงนี้ครับ อ่าสามครั้งนะครับมันจะการันตีของออกทันทีนะครับน้องๆ น้องๆดูของรางวัลทางซ้ายมือนะครับตอนนี้ของลุงเป็นทางด้านของ เอ่อ M เอ่อ พี เก้าสิบ นะครับของน้องของลุงเป็น พี เก้าสิบ ตัวเอ่ออัตราการยิงสองนะฮะแล้วก็ เซตเอ่ออธิวรานะครับผมแล้วก็เซตอธิวรานี่ของลุงมีแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนาะ ทางด้านของชิ้นส่วนความทรงจำนะครับลุงไม่เอานะลุงต้องการหัวขาวนะครับมาดูกันว่า ลุงจะหมดกับหัวขาวไปกี่เพชรนะครับน้องๆเออไปดูไปดูกันนะ ลุงต้องการหัวขาวนะครับหัว จี เอ็ม ลุงไม่ไม่เอานะครับเพราะว่าลุงอยากได้หัวขาวมากเลยมันเท่มากๆเลยนะครับน้องๆลุงต้องกด refresh ก่อนหนึ่งครั้งนะครับน้องๆกด refresh ก่อน เจอไหม อืมเจอบัตรเปลี่ยนชื่อครับน้องๆไม่ได้ครับลุงต้อง refresh พอเริ่ม refresh ครั้งต่อไปแล้วมันจะเป็นการเอ่อ refresh ครั้งละ เอ่อสิบเก้าเพชรนะครับผมเป็นการ refresh ครั้งละสิบเก้าเพชรแล้วนะฮะ ไปดูครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับเพชรลุงมีอยู่ สองพันสามร้อยสิบ เพชรนะครับผมโอ้รีบเลยสิบเก้าเพชรครั้งแรก หัวขาว <laughs> ไม่มา ครั้งที่สองหัวขาวต้องมาแล้วครับ หัวขาว อือหือไม่มา refresh จนกว่าจะเจอหัวขาวแล้วครับแล้วก็ค่อยเปิดนะครับผมเพราะเวลาเปิดแล้วมันการันตีแน่นอนครับของออก โอเคครั้งที่สามครับ ยังไม่มานะครับยังไม่มานะ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนปิดแอนิเมชันตรงนี้ก่อนนะฮะ ครั้งต่อไปครั้งที่สี่ครับ อืมไม่มาครับอืมไม่มา ไม่มาครับครั้งต่อไปครั้งที่ห้าครับผม มาแล้วโอ้โหครั้งที่ห้ามาเลยครับน้องๆ โอ้โหครั้งที่ห้ามาเลย เอาแล้วน้องๆครั้งที่ห้านี่มาเลยครับหัวขาวของลุงมาแล้วครับผม ต่อไปนะครับน้องๆพอหัวขาวมาแล้วอย่างนี้นะฮะก็ให้น้องๆเปิดไพ่นะครับผม ถ้าน้องๆโชคดีก็จะออกเลยนะครับผมน้องๆโชคดีก็จะออกเลยที่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับครั้งแรกน้องๆสามารถกดเครื่องเลขตามได้นะครับผมครั้งแรกที่ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมลุงจะเปิดเอาไหนดีน้องๆลุงชอบเลขสองมากเลยเป็นเลขนำโชคของลุงลุงขอเปิดอันที่สอง หัวขาว หัวขาว skin เอ่อชิ้นส่วนของต่างของฮายาโตะนะครับผม ไม่เป็นไรครับครั้งต่อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับน้องๆ ครั้งต่อไปขอเป็นเลขหนึ่งแล้วกันครับผม หัวขาว ของคุณ ไม่ได้ครับน้องๆ โอเคครั้งต่อไปคือออกแน่นอนครับสี่เก้าเก้านะครับน้องๆสี่เก้าเก้านะครับผมน้องๆรวมเป็นทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรนะครับเราก็จะได้หัวขาวทันทีนะครับ หัวขาวนี่มาแล้วครับ ออกง่ายครับน้องๆถือว่าง่ายนะรอบนี้ถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับน้องเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะลุงรู้สึกว่ามันหลายพันเพชรมากแล้วก็ไม่มีโอกาสออกการันตีออกแบบนี้ด้วยนะครับลุงก็เลยไม่ได้จัดหัวขาวนะครับรอบนี้คือการันตีของออกที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรด้วยนะครับผมรวมที่สุ่มไปเมื่อกี้อีกอ่อ อ่าสิบเก้าเพชร ก็จะตกอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสองเพชรนะครับน้องๆลุงก็จะได้ เซตหัวขาวมาทันทีนะครับผมเออได้แล้วครับน้องๆคือหัว จี เอ็ม ลุงไม่เอาแล้วนะครับผมยืนยันไปเลยครับยืนยันไปเลยอ่า แค่นี้เองครับน้องๆกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆมากแล้วก็ลุงค่อนข้างโชคดีนะเพราะว่า refresh แค่ ห้าครั้งแล้วก็ออกเลยนะครับผม refresh ห้าครั้งออกเลยแล้วก็สุ่มตรงนี้สามครั้งการันตีออกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหัวขาวกันฮะ นี่นะครับน้องๆนี่ของรางวัลเอ่อเซตหัวขาวก็จะอยู่ทางด้านของแพ็กเกจนะครับผม มีชื่อว่าเซต แบ็คเคเรนอ่าเซตแบ็คเคเรนนั่นเองนะครับผมน้องๆดูนะ เป็นหัวที่แบบว่าฮิตมากๆใน Free Fire นะครับเพราะว่าทรงผมแบบเท่มากนี่โอ้โหก็เท่ อ่าเดี๋ยวลงไปขอเปิดเลยครับผม นี่ครับผมน้องๆ โอ้โห โอเคครับน้องๆกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับเล่นง่ายๆเลยครับผมออกง่ายมากๆเลยครับเหมือน จี เอ็ม เอามาแจกเลยอะออกง่ายมากๆเลยนะครับผมโอเคน้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามคอมเมนต์สอบถามลุงได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย